นาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ชุด นางคราม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์ทรงห่วงใยพสกนิกร และมีพระราชดำริ ให้ประชาชนปลูกผักสวนครัว สร้างความมั่นคงด้านอาหาร โดยใช้พื้นที่ว่างเปล่าให้เกิดประโยชน์ และทรงต่อยอดตามปรัชญาหลักเศรษฐกิจพอเพียงในรัชกาลที่เก้า ของกลุ่มเศรษฐกิจในชุมชน บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง กลุ่มงานพัฒนาจังหวัดสกลนคร จึงน้อมนำตามพระราชดำริของพระองค์ และนำไปสู่การปฏิบัติ นั่นคือการปลูกต้นคราม แรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์การแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ชุด นางคราม เกิดเป็นแรงบันดาลใจจากสีคราม เป็นการส่งต่อความรู้ตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน เป็นสิ่งที่เกิดจากความคิดของชาวบ้านในการนำสีย้อมผ้าจากต้นครามกับเส้นฝ้าย จากนั้นก็ถักทอ ร้อยเรียงให้เห็นลวดลายที่สวยงาม สะท้อนถึงการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับธรรมชาติได้เป็นอย่างดี นั่นคือผ้าย้อมคราม ในการออกแบบการแสดง ขั้นตอนที่หนึ่ง ประชุมการวางแผน การทำงาน และคัดเลือกนักแสดง ขั้นตอนที่สอง การออกแบบการแต่งกายและเครื่องประดับ ชุดนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ได้แรงบันดาลใจมาจากชุดสาวภูไทยสกลนคร ขั้นตอนที่สาม การออกแบบฉากประกอบการแสดง ขั้นตอนที่สี่ การออกแบบและประดิษฐ์อุปกรณ์สำหรับประกอบการแสดง ขั้นตอนที่ห้า การออกแบบกระบวนท่ารำและรูปแบบแถวในการแสดง ทางโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ เบญจมราชาลัย ขอฝากผลงานการแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ชุด นางคราม ขอบคุณค่ะ